นนท์ที่เป็นนนท์
สายของตัวเอง
นนทบุรี
นนทบุรีอยู่นี่
ถ้าไป
กรุงเทพลำปางมุกดาหาร
อะไรเงี้ย แล้วตอนสัมมนาปลายปีเราก็พูด
ช่วง
ใช่ไหม เคยได้ยินว่า
ปทุม
ปีแรก
สงขลา
กระแสมันอาจจะ
นนทบุรี
ใน
กรุงเทพ
เหตุการณ์ทั้งหลาย
ขอนแก่น
ไม่ถึงแต่ปีหน้า
ฉะเชิงเทรา
ปีหน้าผมว่า
เรก
เอาทองก่อนเลยนะคะเอามาไว้บนโต๊ะ
ปทุมก็เยอะนะปทุมก็อ่าอันนี้ฉะเชิงเทรา
เอามาให้แบตหมดเลยก็ได้เพราะว่ามันอยู่มันบนโต๊ะนี่เราแยก
ไม่ไม่มันกระจายไม่ไม่ นี่ไง
มันคิด
จังหวัดไปแล้ว
มีอยู่แล้วมันก็ลุ้นลุ้นขึ้นลุ้นขึ้นน่ะ
ลุ้น เดี๋ยวจะให้พยาบาลมีเยอะเพราะงั้นเดี๋ยวยิ่งงง
นะแล้วก็จะ ผู้ที่จะรอว่าเฮ้ยปีนี้ใครจะได้วะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นครนายกมีไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
นครนายก
นครนายกยังไม่มี
แล้วก็ นะอย่าลืมนะผมจะให้เขาติดต่อ
นนทบุรีมีแล้วพระนคร
นนทบุรีนนทบุรี
ให้ฝ่าย
ไม่ไม่
พัทลุงพัทลุงค่ะพัทลุง
มาพูดฟังบ้างว่าโลก
ไม่มีนะ
ย่อยยิ่งปีนี้มันปี
เชิงเทรา
ของ ยูธของ
พัทลุง
อ่าเพราะนั้นโอ้โหบทบาทของสตรีอียิปต์นี่มันมียังไง
ระนองมีระนอง แอน
ต้องไปหา
รออยู่เลย
ถ้าเชื่อใน
อ่ะพี่พี่เรียง
next ไป
สาม
อย่างนี้เลยนี่สิบห้า สิบหก
สองสองสอง
ใช่สิบเจ็ด สิบแปดอยู่ไหน
สาม
สิบเจ็ดอยู่นี่
ขอนแก่น
นี่สิบแปด
ขอนแก่นมีแล้ว
ใช่ป่ะ แล้วก็เรามี
เลือกเขตแล้วทำไงต่อเลือกเขตแล้ว
แยกเขตแล้วเรียงไว้เฉยๆก่อนฮะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวต้องไปส่งมาข้างในแต่ว่าเดี๋ยวแยก
ระยองขอนแก่นอยู่นี่ระยองระยองไม่
สาม
เราก็หยอดใส่กล่อง
แนวร่วมเราที่เขาเห็นเราเนี่ยเขามาบอกให้เรา
แปดคน
แปดคนครบครบ
ผมไม่มีเลยนะตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ผมไม่มีทีสิบห้าเลยทั้งบ้านเลยตรงนี้
กรุงเทพสิบสามตรงนี้ป่ะ ถามพี่เจอแล้วกันนะ
นะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการลงคะแนนเสียงปิดหีบเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ บรรดาน้องๆเจ้าหน้าที่สถานทูตนะครับ เก็บใส่กล่องใส่ซองเรียบร้อยเพื่อจะส่งเมืองไทยนะครับแล้วก็บุคคลหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับซึ่งเป็น
ถ้าไม่มีใช่ไหมแสดงว่าเป็นทหาร
เจ้าหน้าที่ข้าราชการตำแหน่งสูงท่านหนึ่งซึ่งมาถึงอียิปต์ใหม่ๆนะครับแต่ผลงานนี้ออกมาแล้วครับว่าผ่านแน่นอน ท่านอตชัยณรงค์ กีรติยุทธวงศ์นะครับซึ่งท่านเป็นประธานกรรมการเลือกตั้งแล้วก็ตั้งโครงการทั้งหมดนะครับวันนี้เรามาดูผลสรุปว่าท่านอทเขาผลสรุปมาจริงไงในการเลือกตั้งในปีห้าสี่ครั้งนี้นะครับมาเชิญเลยครับอทครับทั้งหมดรวมกรุณาสรุปเรื่องต่างๆของการเลือกตั้งรวมถึงตัวเลขตัวนี้นะครับ
ครับก็ทาง เขตเลือกตั้งประจำของศาลเอกอัครราชทูตณกรุงไคโรเนี่ยนะครับ เราก็ได้มีการจัดการเลือกตั้งเป็นหนึ่งสำหรับกองกำลังเฉพาะกิจนะครับ ไทยดาฟูนะฮะกองกำลังเฉพาะกิจเก้าแปดศูนย์เนี่ยซึ่งปฏิบัติราชปฏิบัติงานอยู่ในซูดานเนี่ยนะครับก็มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ
ครบแล้ว
นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มนักศึกษาและคนทำงานที่กรุงคาทูมอีกส่วนหนึ่งก็มีผู้มาใช้สิทธิ์
สกลหมดแล้วนะ จบแล้วนะสกล สงขลา
หนึ่งร้อยสิบแปดคน
สงขลาบัตรมีเขตหนึ่งบัตรมีสอง
สำหรับที่เมืองดุมยาตนะครับในประเทศอียิปต์ซึ่งก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่มีนักศึกษาไทยศึกษาอยู่จำนวนมากเนี่ย
เขตหนึ่งพี่มีป่ะคะ
มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน และก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่ทางสถานทูตได้จัดลงคะแนนนะครับ ก็
สงขลาเขตหนึ่งพี่มีป่ะ
ที่สถานทูตณกรุงไคโรเนี่ยนะครับก็มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดสามร้อยหกสิบเก้าคน
โอเคบัตรมีสอง บัตรมีสองลายเซ็นครบสอง
รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก
เดี๋ยวนะเขตสองบัตรก็ไม่มีค่ะ
คนนะครับ จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับสองพันสี่ร้อยหกสิบ
เขตสามบัตรก็ไม่มี
คน
สงขลาสามมันมีกี่คน
ก็คิดเป็น จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ร้อยละห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า
เดี๋ยวนะ บัตรไม่มีสงขลาเขตสาม
นะครับก็เป็นตัวเลขซึ่ง
มีหนึ่งลายเซ็นอ่ะโอเค
โอเคครบ
เกินกว่าครึ่งหนึ่งนะครับซึ่ง
สงขลาสี่บัตรมีหนึ่ง
อันที่จริงเราคาดว่าน่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์
สงขลาสี่เราไม่มีเนาะ
มากกว่านี้ แต่ว่าโดยที่เกิดเหตุการณ์
สงขลาสี่เรามีหนึ่งลายเซ็นครบ
ปฏิวัติในอียิปต์เนี่ยนะครับ ก็มีนักศึกษาแล้วก็คนไทยจำนวนมากเนี่ยได้เดินทางอพยพกลับไปประเทศไทย แล้วก็หลายท่านก็เป็นที่น่าเสียดายว่าไม่ได้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่ดา
แจ้งยกเลิก ขอย้ายชื่อตัวเองนะครับ กลับไปที่ประเทศไทยนะครับ
ยังเพิ่งไปรับมาที่นู่นเลยตอนสองทุ่มกว่าเองพี่
ก็ ชื่อก็ยังเป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ที่นี่แต่ว่าตัวไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วจึงไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้
อ่ะสงขลาห้าบัตรมีสองคน
ยังยังยังแต่ว่าคุณหมอบอกว่าโทรมาหาผมเมื่อถึง
นะครับก็ ก็หวังว่าในในโอกาสต่อๆไปเราก็คงพยายามจะหาวิธีว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อให้คนไทยเนี่ย
พี่มีกี่คนนะคะ อ่ะพี่มีสามบัตร
ยังนับอยู่เลย
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองได้
มีสองเป็นห้าใช่ไหมเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สองสาม
จ้า
ตาม
สี่
จ้า
รัฐ
ห้าครบ
รัฐธรรมนูญ
ก็สิ้นสุดลงแล้วนะอย่างที่ท่านอท ชัยนรงค์นะครับหนุ่ม
สมุทรปราการอ่ะ
บุคลากรหนุ่มใหม่ไฟแรงนะครับ
เขตหนึ่งพี่มีไหมคะ
ซึ่งมีการปฏิบัติงานไม่มีการหยุด นะครับทำตลอดเวลานะครับก็สรุปว่าปิดท้ายก็
ไม่มีนะคะไม่มีโอเคข้ามเขตสี่
ห้าสิบ หกเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในขั้นที่ภูมิใจแล้วครับสำหรับคนไทยไคโร
เขตสี่
เจ็ดสี่เลย
ในสถานการณ์แบบนี้ครับมีโอกาสหน้าต่อไปครับเดี๋ยวรายการตุตันเกิดมาลุยก็จะพาไป
บัตรมีสามคนก็ต้องมีสี่ลายเซ็นนะอ่ะ หนึ่ง
ชมเหตุการณ์ต่างๆของไคโรว่าเหตุการณ์ทางการเหตุการณ์ส่วนตัวนะครับเพื่อจะมา
สองสามสี่ โอเค โอเค
ประสานความสัมพันธ์ให้เข้าถึงกันหมดนะครับและนี่คือความจริง
สมุทรปราการเขตห้ามีไหมพี่
มีมี
เหตุการณ์ทั้งวันวันนี้ ทำให้ท่านได้เห็นแล้วว่า
ไม่มี
อ่ะโอเคเขตหกพี่มีไหม
สมาคมไคโร
มีหกมีหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนงานข้าราชการเราอยู่กันแบบสามัคคี
บัตรมีหนึ่งด้วย
เป็นต้องมี
จริงๆ
รับได้สอง
สองลาย
อันนี้
สอง
เซ็น
ภาพฟ้องให้เห็นแล้วใช่ไหมครับ
ลายเซ็นโอเค
โอกาสหน้าจะไปเราคงได้เห็นอะไร
สมุทรปราการไม่มีปะ
สมุทรปราการเจ็ด
งามๆของอียิปต์กันต่อไปนะครับ
เราไม่มีเราไม่มี
ขอบคุณมากครับผมครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
เจ็ดไม่พี่ไม่มีใช่ป่ะ บัตรมีสอง
สมุทรปราการหกหรือเปล่าสมุทรปราการหกมีสองไหม
หนึ่งสอง เออ
ผมสมุทรปราการหกมีสองคน
แล้วก็สมุทรปราการเจ็ด
สมุทรปราการมีอะไรต้องไปตัดต่อ
เจ็ดเราไม่มี
เจ็ดบัตรมีสอง
อ่ะเอาเจ็ดมา
หนึ่งสองครบอ่ะครบ
เอาจังหวัดอะไรต่อ
สมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาสมุทรสงคราม